สวัสดีค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองบางกระบือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ในสัปดาห์ที่สอง หน่วยก้าวใหม่ได้เรียนรู้ เรื่องการปฏิบัติตนในการรับประทานอาหาร
เด็กๆ คะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปรับประทานอาหารชั้นบนกันนะคะ ทั้งหมดแถวตรง จัดแถว แถวตรง เก็บมือค่ะ เดี๋ยวเด็กๆเดินตามสัญลักษณ์นะคะ
การขึ้นและการลงบันไดจะเดินขึ้นตามสัญลักษณ์ โดยเดินชิดขวาตามลูกศร ชี้ขึ้นสีน้ำเงิน ให้เด็กๆเดินช้าๆ ก้าวขึ้นทีละขั้นนะคะ การลงบันไดให้เด็กๆเดินชิดขวา ตามลูกศรชี้ลงสีแดงค่อยๆเดินเช่นกันนะคะ ถ้าเด็กคนไหนยังทรงตัวในการเดินขึ้น ลงบันไดไม่ได้ คุณครูแนะนำให้เด็กๆเกาะราวบันไดได้นะคะ ต่อไปเราชมขั้นตอนในการรับประทานอาหารนะคะ
ค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เด็กๆจะรับประทานอาหาร คุณครูจุ๋มมีคำคล้องจองให้เด็กๆช่วยกันท่องก่อนรับประทานอาหารนะคะ พนมมือขึ้นค่ะ ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง
อาหารทุกอย่าง อย่า
อย่ากินทิ้งขว้าง
กินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครับคุณครู
ขอบคุณค่ะแม่ครัว
ขอบคุณครับแม่ครัว
ไหว้แล้วก็ค่อยรับประทานนะคะ
ในการรับประทานอาหารนะคะ ในถาดอาหารของคุณครูก็จะประกอบไปด้วยแก้ว ช้อน ส้อมนะคะ โดยแก้วน้ำจะวางทางด้านขวามือนะคะ เวลาเด็กๆรับประทานอาหารจะต้องตักอาหารแต่พอดีคำนะคะ และก็จะต้องไม่พูดคุยกันในเวลารับประทานอาหาร เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเกิดอาการติดคอนะคะ หลังจากที่เด็กๆรับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องยกถาดอาหารไปเก็บไว้ที่จุดที่คุณครูเตรียมไว้ให้นะคะ
ในขณะที่เด็กๆยกถาดอาหารไปเก็บ เด็กๆจะต้องเดินเข้าแถวให้เป็นระเบียบ แล้วค่อยๆเดินไปยังจุดที่คุณครูจัดเตรียมไว้ให้นะคะ สำหรับจุดแรกนะคะ จะเป็นจุดวางแก้วน้ำ จุดที่สอง เทเศษอาหาร จุดที่สาม วางถาดอาหาร แล้วจุดสุดท้ายคือวางช้อนและส้อม เมื่อเก็บภาชนะในการรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะพาเด็กๆกลับห้องเรียนเพื่อไปล้างมือค่ะ
ค่ะเด็กๆทุกคนผ่านไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ก้าวใหม่ได้เรียนรู้เด็กๆคะสนุกกับคลิปวิดีโอที่คุณครูได้มีการสอนกิจกรรมการฉีกกระดาษการขยำกระดาษและการจับดินสอสีเทียนให้ถูกวิธีเด็กๆพอจะทำกันได้ไหมคะคุณครูอยากให้เด็กๆไปฝึกฝนทำบ่อยๆจะได้เกิดทักษะนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันคุณครูฝากเทคนิคการฝึกสมองโดยสองมือเด็กๆคะพร้อมแล้วชูมือขึ้นทั้งสองข้างค่ะมือซ้ายจับจีบมือขวาตัวแอลทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะเริ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะเด็กๆแล้วเราพบกันในสัปดาห์หน้านะคะ ในวันนี้ให้เด็กๆเขียนรูปวงกลมตามแบบและทบทวนบทเรียนที่ผ่านมาด้วยนะคะอย่าลืมถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอ ที่ทำกิจกรรมส่งมาที่ไลน์กลุ่มให้คุณครูชมด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ